ขอพูดซ้ำหน่อยนะ ต้องอ่านไว้ก่อน มีความเป็นจริงเกี่ยวกับวัฏจักรคาโน2ข้อนะครับ ข้อหนึ่งคือระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันนะครับ วัฏจักรคาโนมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดมันทำงานถ้าเกิดเรามีแหล่งความร้อน2แหล่งนะครับ TH กับ TL แล้วเรามีเครื่องยนต์จริงกับเครื่องยนต์คาโนนะครับถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าเครื่องยนต์จริงเนี่ยดันมีประสิทธิภาพสูงกว่าวัฏจักรคาโนเนี่ยเราจะพูดว่า มันขัดกับกฎข้อที่2นะครับเป็นไปไม่ได้ ข้อความนี้สามารถหมุนกลับไปเป็นเครื่องทำความเย็นได้ด้วยนะครับ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันเครื่องทำความเย็นคาโนจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดเครื่องทำความเย็นจริงนะครับมี COP เกิน COP ของวัฏจักรคาโนนะครับที่ทำงานระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกัน เครื่องทำความเย็นเครื่องนั้นขัดกับกฎข้อที่2นะครับเป็นไปไม่ได้ เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปวิเคราะห์วัฏจักรจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เอาข้อความของเคลวินแพลงค์หรือว่าคลอเซียสไปใช้ครับเวลาเราวิเคราะห์วัฏจักรจริงๆอ่ะ เราจะเอา วัฏจักรคาโนนี่แหละไปเป็นตัวเทียบนะครับแล้วก็ดูว่า ไอสิ่งที่เรากำลังวิเคราะห์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงเกินคาโนไหมถ้าสูงกว่าก็แปลว่าขัดกับกฎข้อที่2นะครับ ความเป็นจริงอีกข้อหนึ่งนะครับ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกัน วัฏจักรคาโน จะมีประสิทธิภาพเท่ากันนะครับ ไม่ว่าเครื่องยนต์ความร้อนหรือเครื่องทำความเย็นนั้นเนี่ยจะมีขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับหรือว่าสารทำงานที่วิ่งอยู่ในวัฏจักรนั้นจะเป็นสารชนิดไหน ถ้ามันเป็นคาโนเหมือนกันแล้วทำงานระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพเท่ากัน ซึ่ง อันนี้มันนำมาซึ่งข้อสรุปที่สำคัญอันหนึ่งคืออันนี้นะ ประสิทธิภาพของวัฏจักรคาโนเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแหล่งความร้อน2แหล่งเท่านั้นนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้วสิ่งนี้มันนำไปสู่ ความคิดเรื่องอุณหภูมิสัมบูรณ์ด้วยนะครับ อุณหภูมิเคลวินที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันก็พัฒนามาจากความคิดอันนี้แหละแต่ว่า ผมไม่ได้ derive ให้ดูแล้วนะก็ ต้องไปดูคลิปย้อนหลังเอานะครับ ตอนที่เราไปวิเคราะห์เรื่อง อันนี้หัวข้อถัดไปแล้วนะเรื่องอุณหภูมิสัมบูรณ์เนี่ย มันจะไล่ที่มาว่า อุณหภูมิในหน่วยเคลวินเนี่ยมันมายังไงทำไมต้องบวก 273.15 อะไรเงี้ยนะครับมันจะมีที่มาที่ไปตรงนั้นอยู่ก็ไปไล่ดูเอานะครับแต่ว่าข้อสรุปสำคัญอันหนึ่งก็คือว่า เราได้ว่า จริงๆอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาแหละเนาะ สัดส่วนระหว่างแหล่งความร้อนสองแหล่ง จะเท่ากับสัดส่วนระหว่าง อุณหภูมิของ โทษเอาใหม่ สัดส่วนระหว่าง การถ่ายเทความร้อนสองก้อนนี้นะ QL กับ QH นะ จะมีค่าเท่ากับสัดส่วนระหว่างอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแหล่งความร้อนสองแหล่งนะครับ เขียนแบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า QL กับ TL เท่ากันไม่ได้แปลว่า QH กับ TH เท่ากันนะครับ เขียนแบบนี้แปลว่าสัดส่วนระหว่าง สองเลขนี้กับสองเลขนี้เท่ากันนะครับ แล้วมันก็เลยลากกลับไปหา ตัว ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ความร้อนนะครับที่เราเขียนว่าเป็น QH ลบ QL ส่วน QH เนี่ย เวลาเราแปลงเป็นรูปสัดส่วนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถแปลงสัดส่วนความร้อนให้เป็นสัดส่วนอุณหภูมิสัมบูรณ์ได้แล้วเราก็เขียนรูปย้อนกลับมา เราก็จะเห็นความพ้องรูปของแบบนี้อยู่เนาะ คือเราจะเขียนในรูปของปริมาณความร้อนที่ถ่ายเทอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราเขียนในรูปอุณหภูมิสัมบูรณ์แบบนี้ก็ได้เวลาเราวิเคราะห์ ประสิทธิภาพเชิงความร้อนของเครื่องยนต์คาโนนะครับ รูปนี้รูปสมการนี้มันยิ่งย้ำว่า ประสิทธิภาพของคาโนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแหล่งความร้อนสองแหล่งเท่านั้นนะครับ เวลาทำเป็นเครื่องทำความเย็นก็เช่นกันนะครับ ก็จะได้ว่า ตอนที่เราเขียนว่า COP นะเท่ากับความเย็นที่อยากได้หารด้วย งานที่เราต้องใส่ที่คอมเพรสเซอร์เนี่ยเราเขียนให้อยู่ในรูปของสัดส่วนได้ครับพอเราเขียนให้อยู่ในรูปสัดส่วนได้ปุ๊บ เราก็เลยแปลงสัดส่วนของความร้อนให้เป็นสัดส่วนของอุณหภูมิสัมบูรณ์ได้ แล้วพอเราเขียนแบบนี้ได้ปุ๊บเราก็จับรูปย้อนกลับมาเป็นอันนี้ได้ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็พ้องรูปกัน ดีนะครับ เนาะอันนี้ก็ยืนยันอีกว่า COP ของวัฏจักรคาโนเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแหล่งความร้อนสองแหล่งเท่านั้นนะครับ โอเคนะ แล้วก็ตอนท้ายของหัวข้อนี้เนี่ยเขาก็จะไล่ให้ดูว่าเฮ้ย0 เคลวินมันไปไม่ได้จริงหรอกนะ ในธรรมชาติแบบโลกเราที่เรารู้จักเราไปถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จริงที่ปฏิบัติเครื่องยนต์จริงที่ไม่ใช่เครื่องยนต์คาโนเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดได้นะมันจะมีค่าไม่เกินเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนื้อหาผมก็ไล่ให้หมดอีกรอบหนึ่งนะก็หมดไปอีก1 ชั่วโมงนะครับ ก็เมื่อไหร่ผมเห็นยอดวิวมันสูงๆตอนที่เป็นคลิปย้อนหลังแล้วผมถึงจะหยุดพูดเรื่องพวกนี้นะครับเราก็จะได้มีเวลาทำแบบฝึกหัดมากขึ้นนะครับ คราวที่แล้วตอนท้ายผมวิเคราะห์ให้ดูว่าร่างกายมนุษย์มันเป็น heat engine ชนิดหนึ่งเนาะแล้วก็วิเคราะห์ให้ดูว่าประสิทธิภาพมันแย่แค่ไหนนะครับ ก็ลองไปย้อนกลับดูได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำโจทย์ที่ผมลองเลือกมั่วๆมาคือไม่ได้แบบคัดจริงจังนะก็ แค่ดูว่าเป็น heat engine กับ เครื่องทำความเย็นสลับกันแล้วก็ดึงมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์ข้อนึงก่อนพักครึ่งนะ